ราะว่าแบบมาเห็นแล้วเฮ้ยมา Castella อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ใช่ ได้เลยค่ะ
เซนะ
ค่ะสุสวัสดีค่ะ พวกเรา
ค่ะ
คาเซล่าค่ะ สวัสดีค่ะมันมีสีเขียวคาเซล่าค่ะ สวัสดีค่ะเป็นสีแดงคาเซล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ แพมคอสีดำ Castella ค่ะ
สวัสดีค่ะเตจ๋าสีส้มคาเซล่าค่ะ
จริงค่ะ สวัสดีค่ะวาสาสีเหลืองคาเซล่าค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาวันเกิดเบสอ๋อ
ใช
ใช่
่
พวกเธอรู้จักเบสมานาน
ใช่เรารู้จักเบสมานานแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็คือเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จแบบมีคนมาดูมากมาย
ใช่แบบเติบโต
มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็อยากจะยินดีด้วยกับเบส
ดีใจที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเห็นเพื่อนเติบโตใช่ไหมคะ
จริงเห็นตั้งแต่สมัยแบบว่าอะไรนะใส่ชุดเดรสสีแดง
ใช่
ผูกโบแดงด้วยรูปนั้นก็ทุกคนอยากเห็นก็ไปตามหาเอาเองนะคะ
ใช่
ส่วนพวกฉันเพิ่งรู้จักเนาะแต่ก็เบสเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆแล้วก็แบบ
ใช่
ได้พลังบวกจากเบสเยอะมากๆเลย
แล้วก็น่ารักกับคาเซล่าด้วย มีอะไรก็
ใช่
วันนี้พวกเราก็เลยเตรียมของขวัญมาให้เบสค่ะ
คุยเมามอยกัน จริงแต่ไม่รู้เบสอยู่ไหนนะตอนเนี้ย หวังว่าเบสจะได้ยินจากชั้นสองชั้นสามนะจ๊ะ
เตรียม
โอเคงั้นเราก็
ใช่ไหม ชั้นบนดิชั้นบนนั่นแหละค่ะชั้นบนชั้นบน
โอเคงั้นเราก็ไปกันเลยไหม
ไปโชว์ของขวัญที่เตรียมมาให้เบสกัน
ไปค่ะ
ต้องรบกวนให้พี่ๆช่วยลองด้วย
ช่วยร้องด้วยนะคะ
ทุกคนช่วยคาเซล่า